ก็สวัสดีสมาชิก ช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ผมจะมา สรุปชุดเน้นให้นะครับผมในข้อมูล หวยชุด2ตัวบนนะครับชุดที่1ก็เรามาเริ่มดูกันนะครับชุดเน้นว่าผมจะให้ชุดไหนครับวันนี้นะผมให้ชุด เน้นเป็นชุด CE นะครับแล้วก็ชุด CF เช่นเดิมนะครับผม ชุด CE นะครับแล้วก็ชุด CF ส่วนชุดรองครับชุดรองก็จะเป็น DE แล้วก็ชุด DF เช่นเดิมนะครับ ส่วนชุดเน้นนะครับจะเน้นชุดไหนครับก็ มาติดตามได้นะครับ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับเลขดับของเรา ได้เลข4นะครับเลขดับ ก็เรามอง ข้ามไปก่อนครับเลข4วันนี้ครับผมให้ชุดเน้นเป็นชุด86 82 96 92แล้วก็76แล้วก็72นะครับ ชุดต่อไปเป็นชุด81 83แล้วก็85 91 93แล้วก็95นะครับ ชุด CF นะครับชุดนี้ก็เน้นครับ71นะครับ73แล้วก็ชุด75ครับ นี่คือชุดเน้นนะครับ งวด ประจำวันที่1กุมภาพันธ์2564นะครับ ก็สรุปให้เลยนะครับ ชุดเน้น ข้อมูล ชุดที่1นะครับ บน ชุดเน้นบนครับ ชุดแรกของเราครับในเลข86 82 96 92 76 72 81 83 85 91 93 95แล้วเราก็ได้ชุด 71 73 แล้วก็ชุด 75 นะครับ นี่คือชุดเน้นของเรานะครับ ชุดเน้นทั้งหมด 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็15 ชุดนะครับผม ก็ในชุดเซตนี้จะได้เป็นชุดเน้น15 ชุดนะครับทั้งหมด ก็ฝากสมาชิกช่องไลฟ์สายหวยลองพิจารณาดูนะครับว่า เลขทั้ง15 ชุดนี้นะครับผมมีเลขตรงใจท่านหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็สามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผม ก็เช่นเดิมครับ จากข้อมูลทางสถิตินะครับ เลขที่ผมวิเคราะห์มาให้นี้นะครับ ก็มีโอกาสถูกรางวัล ในงวดนั้นๆนะครับ 60% ขึ้นไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปผมจะมา นำเสนอข้อมูลหวยชุด2ตัวบนนะครับ เป็นข้อมูลชุดที่2นะครับผม ก็จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกโชคดีครับผม ถูกรางวัลทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ